สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายเอ๋สิพาพี่น้องมาเก็บใบบัวบกจ้าพี่น้อง ใบบัวบกก็เก็บเอาอยู่ในสวนเฮานี่ล่ะจ้า ยายเอ๋สิตัดเอาเฉพาะใบอ่อนๆ มันเด้อจ้าพี่น้อง ยายเอ๋บ่ได้เอาไปเป็นเครือเลยเด้อจ้า เพราะว่าใบบัวบกยายเอ๋เครือมันยังบ่ทันได้แผ่ปานใดจ้า บ่ทันได้หลาย ยายเอ๋ก็เลยสิมาเก็บเอาเฉพาะเป็นใบอ่อนๆ มันก่อนจ้า ยายเอ๋ก็สิตัดเอาแบบนี้เลยเด้อจ้าพี่น้อง เอาใบอ่อนๆ ของเพิ่นน่ะจ้าไปกิน ว่าสิรอให้เพิ่นนั่นแผ่กว่านี้ก่อนจ้าพี่น้อง ยายเอ๋จั่งสิเอาเป็นถอนไปเป็นแบบเป็นเครือเลยจ้า ตอนนี้ยังบ่ทันได้แผ่หลายจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ก็เลยมาตัดเอาเป็นใบซื่อๆ เบิ่งจ้าพี่น้อง เพิ่นกำลังสิแผ่จ้า ใบอ่อน ยอดอ่อนกำลังแตกออกจ้าพี่น้อง ใบแก่มันยายเอ๋ว่าสิเอาไปปั่นเป็นน้ำบัวบกให้พ่อใหญ่กินเบิ่งอยู่จ้า พ่อใหญ่ลาวว่าลาวบ่เคยกินพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวว่าลาวกินใบบัวบกแล้วจ้า มันระบายท้อง เฮ็ดให้ท้องเฮาระบายดีพะนะจ้า พ่อใหญ่ลาวก็เลยมัก พ่อใหญ่ลาวถามยายมื้อวานนี่ล่ะ ลาวว่าบ่มีใบบัวบกให้ข้อยกินติพะนะ ยายก็เลยว่า เออ เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยสิตัดมาให้เจ้าดอก ซั่นดอก นี่จ้าพี่น้อง ใบบัวบกที่ยายเอ๋เก็บมาจ้า ได้หลายเติบอยู่จ้าพี่น้อง จ้า เดี๋ยวบัดนี้ยายเอ๋สิพาพี่น้องไปเก็บใบผักชีจ้า ไปไว้ถ้าใส่ลาบหมูจ้าพี่น้อง จ้า บัดนี้ยายเอ๋พาพี่น้องมาเก็บผักชีจ้า ก็สิเก็บเอาเฉพาะที่เป็นใบเนาะจ้าพี่น้อง ยายเอ๋สิบ่ตัดต้นมันไปเลยเด้อจ้า ยายเอ๋ก็สิเก็บเอาเป็นใบเป็นใบไป ไปกินกับลาบหมูจ้า ปลูกอย่างละนิดละหน่อย อย่างละต้นสองต้นจ้ะพี่น้อง พอได้เก็บกิน จ้า นี่ก็เป็นผักชีที่ยายเอ๋เก็บมาจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็เป็นใบบัวบกจ้า เดี๋ยวยายเอ๋สิเอาไปกินกับลาบจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิกินกับลาบนี่ล่ะจ้า หมู่พี่น้องได้หยังกินเนาะจ้า ตอนเที่ยง มากินลาบหมูนำยายเอ๋เด้อจ้า ผักก็มีนี่ล่ะจ้า เก็บเอาตามฮั้วตามสวนจ้าพี่น้อง จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า